สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID line 092-834-2835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด EP ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระแบ่งปันหลากหลายรายการนะพี่ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนต่อรองได้นะครับพี่เรามาชมรายการแรกเลยนะครับ รายการแรกนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับเดี๋ยวตีกล้องให้ชมนะครับ ดูครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ สวยๆน้ำเดิมคมชัดแบบนี้นะครับ เอาไป800 บาทนะครับ เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดนะครับพ.ศ. 2484นะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากเลยนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกหนาๆเลยพี่ดูนะครับ เป็นขอบกระบอกนะครับ หูเชื่อมนะพี่ เป็นเชื่อม2ชั้นเลยนะพี่ เชื่อม2ชั้นเลยนะครับ ดูครับ เอาไปในราคา800 บาทนะครับ800 บาท รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นด้านหน้าหลวงพ่อเพชรนะพี่ ด้านหลังจะเป็น หลวงพ่อเงินนะพี่ แล้วก็มี หลวงพ่อภูนะครับ หลวงปู่ภูนะครับ หลวงพ่อพิษนะครับพี่ เขาเรียกว่าเหรียญ3เกจินะครับ รุ่นพระพิจิตร ปี 4243 นะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ เอาไปในราคา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ นิยมนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ ดูนะครับ สวยเดิม คมชัดแบบนี้เลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากเลยนะครับ เป็นพิมพ์ตัดช่อนะพี่ ดูนะครับ ช่อใหญ่เลยนะพี่ แล้วรอยแต่งตะไบพี่สมัยก่อนเขาไม่ปานนีเท่าไหร่นะพี่ดูครับ รอยตะไบพี่มั่วเลยนะครับพี่เห็นไหมครับ ดูนะครับ ตัดช่อและแต่งตะไบนะครับเอาไปในราคา800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพ.ศ. 2465นะครับเหรียญหูเชื่อมนะพี่ดูครับเชื่อม2ชั้นเลยนะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้พี่เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับพ.ศ. 2465เป็นขอบกระบอกนะครับ หูเชื่อมนะครับพี่สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยครับดูครับ รายการนี้เอาไป800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมนะครับเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมนะครับเลี่ยมกรอบเก็บเนื้อไว้อย่างดีเลยพี่ดูนะครับสวย เดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นแหนบอย่างนี้พี่เป็นแหนบนะครับ ดูครับ เป็น อย่างเงี้ยพี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ เอาไป700 บาทนะครับ700 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่ดูนะครับ ดูครับเนื้อหาสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูพี่มีเส้นเหมือนเส้นรองด้วยพี่เส้นรองนั่งนะเห็นครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยครับ คราบกุเดิมๆเก่าๆ พระเหมือนไม่ผ่านการใช้งานเลยนะพี่ ดูครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้นะครับเอาไปในราคา800 บาทนะครับพี่รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นพระวัดบ้านแหลมนะครับพี่เป็นพระวัดบ้านแหลมนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อม2ชั้นแบบนั้นเลยนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเป็นขอบกระบอก ขอบกระบอกหูเชื่อมนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้นะครับ เอาไปเอาไป700พอพี่700นะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จ พิมพ์เส้นได้นะพี่ดูเนื้อหามันๆเลยนะครับ ดูครับเม็ดมวลสารเต็มทั่วองค์เลยครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับดูครับ ดูครับเนื้อหามันๆแบบนี้เลยนะครับพี่เอาไป800 บาทนะครับ ดูพี่สวยเดิมเลยนะครับเอาไป800 บาทนะพี่เอาไป800 บาทนะครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่ดูครับก้อนมวลสารใหญ่ๆเลยนะครับ ดูครับ เอาไป800 บาทนะพี่สวยมากเลยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่ออีนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบนะครับสวยเดิมพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกหนาๆเลยนะครับดูครับ สวยเดิมคมชัดเลยนะครับพ.ศ. 2473พี่นะครับมีเนื้อเกินระหว่างเลข2กับเลข4เห็นไหมครับ มีเนื้อเกินออกมาเป็นขีดนะครับนี่ทอทหารขีดคมๆเลยนะครับ ดูด้านหน้านะพี่ดูครับตอเต่าก็จะมีขีดคมๆเลยนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้พี่800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็น รูป <coughs> เป็นเขาเรียกว่าหลังเตารีดนะพี่เป็นหลวงพ่อทวดหลังเตารีดนะครับ ดูครับ พิมพ์ค้างขีดนะพี่องค์นี้เป็นพิมพ์ค้างขีดนะครับ สวย เดิมคมชัดแบบนี้นะพี่ดูครับจะมีเส้นขนแมวที่ร่องเห็นไหมครับ ดูครับคมชัดมากพี่ครับ ที่ร่องก็จะมีเส้นขนแมวนะครับ ไม่ได้จัดปัดฝุ่นนะพี่ฝุ่นเต็มองค์เลยครับพี่ เดิมๆเลยพี่ดูนะครับ มีเสาอากาศด้านหลังครับ เป็น หลวงพ่อทวดปี 05 พี่พิมพ์ค้างขีดนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้พี่เอาไปในราคา 800 บาทนะครับ รายการต่อมาครับ รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อหลุ่นนะครับฉายา9ยอดนะครับ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ดูเส้นคมๆชัดๆหน้าตาคมชัดเลยนะครับ เป็นเหรียญขอบกระบอกนะครับ หูเชื่อมนะครับ ดูด้านหลังนะเป็นยันอุใหญ่นะครับ เป็นยันอุใหญ่นะครับ ดูครับเป็นเหรียญขอบกระบอกหูเชื่อมหนาๆเลยนะครับ เอาไป700 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมเนื้อนวะโลหะนะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อนวะโลหะนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับพี่ต่อโค้ดตัวทอชัดเจนนะครับ ดูหน้าตาคมชัดเลยนะครับ เป็นเหรียญนั่งพานครบ8รอบปี 18นะครับ เป็นเนื้อนวะโลหะนะพี่เหรียญนี้เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ เอาไป900 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็น พระปิดตาน่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ผิดถูกอย่าว่ากันนะครับ ผมดูเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะพี่เนื้อสำริดแบบนี้เลยนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยพี่ดูครับ เก่ากึกเลยพี่เก่ากึกเลยนะครับ ดูครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เอาไป800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่ดูนะครับ หน้าตาคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญขอบกระบอกนะพี่ขอบกระบอกหูเชื่อมนะครับ สวยเดิมคมชัดนะพี่บล็อกดอกจันโค้งนะครับ ปี 2482 นะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดนะพี่สวยเดิมคมชัดนะครับ เอาไป800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะครับ ดูครับเป็นเหรียญขอบกระบอกหูเชื่อมนะพี่ ดูครับ สวยเดิมคมชัดนะพี่ดูครับ อันนี้เลี่ยมกรอบเก็บเนื้อไว้อย่างดีพี่นะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่ ขอบกระบอกนี่พี่เห็นนะครับ เห็นนะครับ พี่ดูนะครับ ขอบเรียบๆนะพี่ ตีกล้องเห็นนะพี่เห็นไหมครับ เหรียญหนาๆพี่ขอบกระบอกหนาๆเลยนะครับ หน้าตาคมชัดแบบนี้เลยนะครับ เอาไป700 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น พระหูยานครับเป็นพระหูยานครับดูครับ ดูครับสวยเดิมมากเลยครับ เป็นพระหูยานกุลบบุรีนะครับดูครับ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยครับดูครับ เก่ากึกเลยพี่เก่ากึกเลยครับ ด้านหลังก็มีลายผ้าแบบนี้พี่ดูครับมีลายผ้านะครับแต่โดนเหมือนสนิมนะพี่เขาเรียกว่าสนิมหรืออะไรนะพี่ มองเลยมองไม่ชัดพี่หนาปึกเลยนะครับ สนิมหนาปึกเลยนะครับ เอาไป700 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นพระ สมเด็จอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์เสียนคดนะพี่ใช่ไหมครับ ดูครับ โอ้ดูเนื้อมวลสารนะพี่เนื้อก้นคกแน่เลยนะพี่ดูครับ ดูครับ มวลสารเยอะมากเลยพี่องค์นี้นะครับ ดูนะครับ เนื้อมันๆเลยพี่ดูครับเนื้อมันๆเลยนะครับ ดูครับ เห็นครับ เอาไป800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น พระหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ดูนะครับพ.ศ. 2466นะครับสวยเดิมคม ชัดมากเลยครับสวยเดิมคมชัดมากเลยครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขปี2466นะครับเป็นเหรียญขอบกระบอกนั้นหนานะครับหูเชื่อมเลยครับ หูเชื่อมเลยครับ รายการนี้เอาไปในราคา800 บาทนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับดูครับ สวยเดิมคมชัดเลยพี่ดูครับ ดูครับ ด้านหลังมีโค้ดอย่างนี้พี่468นะครับ468นะครับแล้วก็มีโค้ดรูปหอยแบบนี้นะพี่มีโค้ดรูปหอยแบบนี้ครับ ด้านหลังจะเขียนบารมีสิริจันโทนะครับ น่าจะเป็นชื่อรุ่นนะพี่น่าจะเป็นชื่อรุ่นของ เขานะพี่สวยเดิมคมชัดนะครับเป็นเนื้อปากก้านะพี่ เนื้อปากก้านะพี่เนื้อปากก้าเอาไป600 บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นล็อกเก็ตนะพี่เป็นล็อกเก็ตนะพี่น่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่ดูนะครับ ครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่ดูครับ ดูครับภาพไม่ได้แตกไม่อะไรนะพี่กระจกนะครับ พอดีน่าจะเป็น เศษฝุ่นเศษอะไรนะพี่ขี้ผงเห็นไหมครับ นะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้พี่ ดูครับ สวยเดิมเก่าพี่เป็นกระดาษหนังไก่พี่เป็นกระดาษหนังไก่โดนแสงจะแวบแวบแวบเลยนะพี่ เอาไป 700 บาทนะครับ700 บาทนะครับ รายการต่อมาครับอันนี้จะเป็นเจ้าสัวนะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมเก่าๆเลยพี่ดูครับ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้นะครับเอาไป700 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็น อันนี้จะเป็นหลวงพ่อจาดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับดูนะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อจาดด้านหลังมีปิดตาแบบนี้นะพี่ดูนะพี่สวยเดิมคมชัดเป็นเหรียญขอบกระบอกหนาๆเลยครับ ครับเหรียญขอบกระบอกหนาๆพี่เหรียญหนามากเลยพี่เหรียญ ดูครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ เอาไป700 บาทนะพี่700 บาท รายการต่อมาครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อดีนะครับดูครับมีจานรอบองค์เลยพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ รายการนี้เอาไปในราคา700 บาทนะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อดีนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงไอ้รูปหล่อพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่ออะไรนะ หลวงพ่อบ่ายหรือหลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อหน่ายนะพี่ ดูครับหลวงพ่อหน่ายพี่เขียนว่าหลวงพ่อหน่ายนะครับ ดูครับพี่สวยเดิมพี่หน้าตาคมชัดนะครับ ด้านหลังจะมีเลข1นะพี่น่าจะเป็นรุ่น1นะครับพ.ศ. 18ป่ะพี่ มองไม่ชัดเท่าไหร่นะพี่พ.ศ.นะครับน่าจะเป็น18นะครับเป็นรุ่น1นะพี่เป็นรุ่น1นะพี่สวยเดิม คมชัดแบบนี้เลยพี่ดูนะครับเป็นพระบล็อกนะพี่เป็นพระบล็อกสวยเดิมคมชัดนะครับตามองเห็นคมชัดนะพี่เอาไป700 บาทนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับปี04นะพี่เป็นเนื้อปากก้านะครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ เส้นเนื้อเกินคมชัดเลยนะครับ ดูครับเนื้อเกินแบบนี้เลยนะครับ ดูครับเป็นเนื้อปากก้านะพี่เป็นเนื้อปากก้าดูหน้าตา คมชัดนะพี่หน้าตาคมชัดนะพี่พื้นเหรียญจะมีเส้นขนแมววิ่งเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ พื้นเหรียญเส้นขนแมววิ่งเต็มเลยครับวอแหวนมีเนื้อเกินนะครับปงห่วงเหมือนมีปิงเกาะสระโอปิ้นนะพี่ รายการนี้เอาไปในราคา900 บาทนะครับเป็นเนื้อปากก้านะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น พระสมเด็จนะพี่เป็นพระสมเด็จดูนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับดูครับ เพชรแร่มวลสารเต็มทั่วองค์เลยนะครับ รายการนี้เอาไปในราคา800 บาทนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะครับเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะครับดูนะครับ หน้าตาพี่คมชัดตากลมคมชัดนะพี่จะมีเนื้อเกินนะพี่ระหว่างหูนะพี่ระหว่างหูระหว่างแก้มเห็นไหมครับเนื้อเกินนูนๆเลยนะพี่ ดูครับเนื้อเกินนูนๆตาเปล่าเห็นเลยพี่ไม่ต้องตีกล้องเห็นแล้วก็ที่ยอยักษ์ที่พี่เห็นครับจะมีเส้นเนื้อเกินอยู่นะครับ สวยเดิมพี่น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับปี2513นะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เอาไป700 บาทนะครับรายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ บล็อกวงเดือนพี่ดูครับมีเส้นวงเดือนวิ่งคมชัดเลยนะครับ ดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูครับพ.ศ. 2511นะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดนะพี่เอาไป700 บาทนะครับเป็นเหรียญรุ่น2หลวงปู่โต๊ะที่พี่บล็อกวงเดือนที่พี่ตาเปล่าเห็นเลยนะครับเอาไป700นะครับพี่รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นหนังเสือไหมพี่ดูนะครับเป็นหนังเสือนะครับแล้วก็มีจานนะพี่เป็นของหลวงพ่อกวยนะพี่เก่าๆนะครับเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับ ดูครับเป็นกระตุดหนังเสือนะพี่ดูนะครับ ดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เอาไปในราคา800 บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดนะครับ ดูครับเป็นเหรียญเสมานะครับเหรียญเสมาด้านหลังก็ มีสิงแบบนี้พี่โอ้โหดูเส้นขนแมวนะครับ คมชัดเลยพี่เส้นขนแมวคมชัดแบบนี้เลยนะครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับเอาไป700 บาทนะครับรายการต่อมาครับเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินนะครับเป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ต่อโค้ชชัดเจนนะพี่ดูหน้าตาคมชัดนะครับโอ้โหสวยมากพี่ เหรียญนี้สวยมากนะครับหลงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ ปี2518นะครับดูเส้นคมๆเลยนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆคมชัดเลยนะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้พี่เอาไปในราคา700 บาทนะครับรายการต่อมาครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะพี่เนื้อผงคุกลักนะพี่ดูนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยพี่ดูนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนื้อผงคุกลักเก่าๆเลยนะพี่เก่าๆเลยนะครับ รายการนี้เอาไปในราคา800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น พระขุนแผนนะครับเป็นพระขุนแผนนะครับพี่ดูนะครับ วัดหนอง ค้างคืนนะครับเป็นเขียนด้านหลังว่าวัดหนองค้างคืนนะครับมีเส้นผมหลวงพ่อด้วยพี่ดูนะครับ ดูครับมีเส้นผมหลวงพ่อด้วยนะครับ ครูบาจะ ใช่ไหมเอ้ยครูบาจันจะนะพี่จันตะ ครูบาจันตะนะพี่ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมแบบนี้พี่ดูครับ ก็จะมีอะไรดำๆนี่พี่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ เอาไป600 บาทนะพี่เอาไป600 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับดูครับ สวยเดิมแบบนี้พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ ดูครับ เหรียญสวยๆเดิมๆเก่าๆนะครับพ.ศ. 2486นะครับ2486นะครับเอาไปในราคา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น จอบหลวงพ่อทานะครับเป็นจอบหลวงพ่อทารุ่นแรกไอ้รุ่น2นะพี่ขอโทษทีเป็นรุ่น2นะครับ ดูครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ เอาไป700 บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้เป็น เหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับตอกโค้ดชัดเจนนะครับ ดูครับ เนื้อหาเก่าๆเลยพี่สวยๆเดิมๆหน้าคมชัดมากเลยครับไม่เบลอไม่บวมนะครับ ดูครับ สวยเดิมแบบนี้พี่เอาไปในราคา700 บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น หลวงปู่ศุขนะครับพิมพ์รัศมีนะครับเป็นพิมพ์รัศมีนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ ดูครับพี่ขึ้นไขขาวๆเลยพี่ความเก่านะครับด้านหลังจะมีจานนะครับ ดูครับจานท่านจะคล้ายเลข3นะพี่เห็นครับ สวยเดิมเก่ากึกเลยพี่สวยเดิมเก่ากึกนะครับเอาไปในราคา700 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็นพระปิดตาพุทธกาลนะครับเลขโค้ด629นะครับเลขโค้ด2629อันนี้จะมีโค้ดตอกตรงนี้ด้วยนะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้พี่สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้พี่เอาไปในราคา600 บาทนะครับเป็นพระปิดตาพุทธกาลหลวงปู่ศิลานะครับ ดูครับเป็นของหลวงปู่มหาศิลานะครับสวยเดิมคมชัดเนื้อทองแดงมันปูนะครับพี่ รายการต่อมาจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งรายการนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่โอ้โหเนื้อมวลสารเต็มทั่วองค์นะครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้ด้วยเลยนะครับพี่ดูนะครับ รายการนี้เอาไปในราคา 800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นรายการสุดท้ายแล้วพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณต่อโค้ดอย่างนี้นะพี่ดูนะครับจนวนะพี่แล้วก็ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ แล้วพี่ต่อคำว่าพิเศษแล้วก็กรรมการด้วยนะครับ หน้าตาคมชัดนะพี่น่าจะเป็นเจริญพรล่างนะพี่เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับ ครับเส้นผมแนวเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้พี่ ดูนะครับสวยมากเลยนะพี่เอาไปในราคา 500 บาทนะครับ เอาไป 500 บาทเป็นเหรียญเจริญพรล่างน่าจะปี 36 นะพี่ปีใช่พี่ปี 36 นะครับ อ่ะหมดแล้วพี่สนใจรายการไหนนะพี่โทรมาได้เลยครับ เบอร์นี้เลยครับ 092-834-2835 นะครับ หรือทัก ID line 092-834-2835 นะครับสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ